ต้นใหญ่ แล้วเราก็จะเอา ยางรถยนต์นี้นะครับ กรอบล้อม ลงในต้นเล็กที่เราปลูกไว้ เมื่อปี ห้า ห้าแปดนี่แหละประมาณนะ ที่ปลูกไว้นะครับ ห้าแปด โอ้ เกือบสิบปีนะต้นนี้ เล็กๆนี่ เดี๋ยวจะเอา ยางล้อมลงใน ต้นเขาไว้นะครับเป็นการรักษา ลำต้นโคลนต้น ในอีกระดับหนึ่งนะครับ ขอบันทึกไว้นะครับก่อนพบค่ำ วันวิสาขบูชา วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขอบันทึกไว้ครับ